ทีนี้มาตามกันต่อมาดูฉายารัฐบาลกันหน่อยนะคะส่งท้ายปี 2566 ค่ะการทำงานของรัฐบาลใหม่ต้องบอกว่า 3 เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนทำเนียบพี่น้องสื่อมวลชนสายการเมืองนะคะจะตั้งฉายาอะไรบ้างมาดูฉายาภาพรวมกันก่อนค่ะฉายาใหญ่นะคะของรัฐบาลเขาบอกว่าเป็นแกงส้มผลักรวม
ผลักกรวมนะ <laughs>
ผลักนะคะใช่ค่ะผลักที่ล้มนี่แหละค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ผักนะคะแกงส้มผลักรวมค่ะก่อนไปดูความหมายของพี่ๆสื่อมวลชนในทำเนียบนะพามาดูความหมายจริงๆกันก่อนที่เขาใช้กันทุกวันนี้ความหมายคุณผู้ชมว่าแกงภาษาวัยรุ่นปัจจุบัน
แกล้งไหม
หมายถึงแกล้งใช่แบบอย่าแกล้งฉันเธอแกล้งฉันหรอถูกแกล้งอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ หรือแบบแกงหม้อใหญ่ก็แบบว่าแบบแกล้งแบบใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะขณะที่ส้มก็คือพรรคก้าวไกลนะคะสีของพรรคเขาเวลาพูดถึงพรรคส้มพรรคส้มแน่นอนก็คือพรรคก้าวไกลค่ะนอกจากนั้นนะคะคำว่าแกงส้มจริงๆก็คืออาหารชนิดหนึ่งคุณผู้ชมคะเป็นการทำอาหารมีการใช้น้ำพริกแกงส้มละลายในน้ำต้มให้เดือดใส่ผักเนื้อสัตว์ลงไปอันนี้คือความหมายจริงๆแต่ความหมายของนักข่าวแกงส้มผลักรวมคืออะไรนั้นแกงคือคำแสลงค่ะอย่างที่บอกไปใช้แทนความหมายว่าแกล้งส้มคือสีของพรรคก้าวไกลส่วนคำว่าผลักรวมล้อมาจากคำว่าผักรวมนี่แหละเมนูแกงส้มยอดนิยมประเภทหนึ่งนะคะเมื่อรวมกันแล้วนิยามความหมายในทางการเมืองสะท้อนถึงกระแสสังคม
ค่ะ
มองพรรคก้าวไกลถูกกลั่นแกล้ง
อืม
หลังเลือกตั้งเสร็จ MOU ก็เรียบร้อยจะจับมือการจัดตั้งรัฐบาลนะคะแต่ท้ายที่สุดถูกฉีกแล้วก็ถูกผลักออกจากการร่วมรัฐบาลด้วยเงื่อนไขทางกฎหมายและก็ข้ออ้างทางการเมืองค่ะส้มจึงหล่นใส่พรรคอันดับรองกลืนน้ำลายจัดตั้งรัฐบาลมีลุงก็ไม่เป็นไรโดยให้เหตุผลเพื่อความสมานฉันท์ทำเอาแฟนคลับผู้รักประชาธิปไตยถึงกับหัวใจสลายก่อเกิดวาทกรรมเพื่อไทยตระบัดสัตย์ตอนนั้นจำได้ใช่ไหมคะติดแฮชแท็กติดเทรนด์ในโลกออนไลน์นะคะดังนั้นแกงส้มผลักรวมจึงใช้อธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองของการจัดตั้งรัฐบาลที่ว่าชนะเลือกตั้งแต่สุดท้ายก็แพ้จัดตั้งได้เป็นอย่างดีนะคะ
จำได้ค่ะ ถ้าเป็นอาหารก็เป็นอาหารที่อร่อยนะแต่พอมาเป็นฉายาโอ้โหฟังดูไม่ค่อยจะดีเลยความหมายเนี่ยถ้าจะให้เทียบนะไปในทางลบมากกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แกงส้มผลักรวมนะคะเอาไปดูฉายานายกรัฐมนตรีกันหน่อยคุณเศรษฐาทวีสินค่ะสื่อทำเนียบตั้งฉายาให้นายกว่าเซลแมนสแตนชิน
เซลแมนอ่ะพอเข้าใจเห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์
ก็นายกเซลแมน
แต่สแตนชินนี่มีแต่ stand-in ไม่ใช่หรอ
อันนี้สแตนชินเดี๋ยวขยายความให้ฟังทำไมถึงเป็นสแตนชินนะคะ
ค่ะ
คือสื่อทำเนียบเขา ให้ความหมายของเซลแมนสแตนชินบอกว่านับตั้งแต่เศรษฐีที่ชื่อเศรษฐาเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าทำงานทันทีโดยเฉพาะการหารายได้เข้าประเทศต้องยอมรับในความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนคิดเร็วทำไวเดินสายพกประเทศไทยใส่กระเป๋าไปรถโชว์จีบนักลงทุนทั่วโลกแล้วประกาศตัวว่าเป็นเซลแมนเต็มรูปแบบ แต่ในทางการเมืองนายกยังถูกมองว่าไม่ใช่นายกตัวจริงแต่เป็นเงาของคนในตระกูลชินวัตร
อ๋อ
ยังคงปกคลุมเปรียบเสมือนตัวแสดงแทนหรือว่า stand-in เพราะนายกเองก็เคยหลุดปากตอนที่ไปออกงานพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรซึ่งตอนนั้นเนี่ยนายกไปพูดว่านายกคนไหนล่ะมีนายก2คน
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนไปเปิดประเด็นให้กับสื่อนะสุดท้ายเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าการทำหน้าที่นายกเนี่ย เป็นนายกเงาหรือเปล่า
ค่ะ
ทำหน้าที่แทนนายกตัวจริงไหมส่วนนโยบายที่พรรคเพื่อไทยทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต่อยอดมาจากนโยบายเดิมของรัฐบาลคุณทักษิณแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์
นายกไปแล้วนะมาดูรองนายกกันบ้างค่ะ
ค่ะ
รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยหรือว่าพี่อ้วนของน้องๆนักข่าวนี่แหละคุณผู้ชมคะฉายาว่ารองกอง
ผลไม้ไหม
ไม่ใช่อันนั้นรองกองอันนี้รองกองอะคืออะไร
ไม่ใช่ผลไม้ อ๋ออันนั้นรอเรือนะถ้าเป็นผลไม้คือรอเรือ ไอ้รอลิง
ผลไม้ลอลิง
ขออภัยรอลิง
ของคุณอ้วนนี้รอเรือนะคะมาดูความหมายกันหน่อยค่ะรองนายกคนที่หนึ่งคนที่นายกรัฐมนตรีก็คือนายกนิดต้องเชื่อใจปล่อยให้ดูแลทุกอย่างเมื่อออกไปเดินสายขายของในต่างประเทศนะคะพี่อ้วนเองต้องรับทุกงานในมิติการเมืองถูกโยนให้รับผิดชอบเป็นเจ้าภาพหลากหลายเรื่องที่นายกหลายยุคหลายสมัยต้องนั่งหัวโต๊ะกลับกลายเป็นการประชุมครั้งแรกของรัฐบาลนี้รองนายกชื่อภูมิธรรมต้องทำหน้าที่แทนค่ะนับมาตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลการแก้ไขรัฐธรรมนูญปัญหาประมงกลุ่มพีมุฟสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ EEC หรือแม้แต่ช่วงวิกฤตนาทีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลนะคะประชุมนัดแรกก็ยังเป็นท่านรองภูมิธรรมนี่แหละนั่งหัวโต๊ะไหนจะงานหลักในกระทรวงปัญหาของแพงราคาอ้อยน้ำตาลทุกอย่างมันอีรุงตุงนางไปหมดเลยกองสุมอยู่รอบตัวค่ะเหมือนลองกองผลดกผลยาวกิ่งใหญ่จากลองกองผลดกผลยาวพอมาเทียบกับรองนายกอ้วนภูมิธรรมคือโอ้โหงานรอเพียบทั้งงานการเมืองงานบริหารทิศทางเศรษฐกิจกระทรวงพาณิชย์อันนี้ก็ต้องดูนะคะแต่ถ้าดูความหมายนี้ไปในเชิงบวกนะคะสำหรับพี่อ้วนนะคะถือว่างานเยอะเป็นคนที่มีความสามารถรับผิดชอบได้ทุกอย่างทุกหน้าที่ค่ะ
ค่ะ งานเป็นกอง ดีนะ งานเยอะ ค่ะ ถ้าเป็นรหัสเนี่ยคุณอ้วนภูมิธรรมเป็นสร2ใช่ไหมนายกรัฐมนตรีเป็นสร1 เวลาสร1ไปต่างประเทศอย่างนายกเดินทางไปต่างประเทศเยอะก็จะมีคุณอ้วนภูมิธรรมที่เวลาอยู่ประเทศไทยทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะ
ค่ะ ต้องรักษาการแทน
ใช่ก็คือต้องแบบเซ็นเอกสารสำคัญสำคัญแทน
ค่ะ ค่ะ
งานมันก็เลยลงมากองอยู่ที่คุณอ้วนภูมิธรรมนะคะเอาไปดูอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมคะคุณสุทินคลังแสงนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ฉายาจากสื่อทำเนียบว่าพลิกทินสู่ดาว
อ๋อส่วนใหญ่เราได้ยินพลิกดินสู่ดาว
อันนั้นชื่อละครใช่ไหม
อ่า
อันนี้ <laughs> ล้อมาจากชื่อบิ๊กทินนะพลิกทินสู่ดาวความหมายก็คือแบบนี้คุณผู้ชมคะสื่อมวลชนตั้งให้บอกว่า
<laughs> ค่ะ
เวลาได้ยินเนี่ยแทบจะไม่เชื่อหูเลยใครเห็นเป็นต้องขยี้ตาเมื่อพลเมืองเต็มขั้นเคยรับเงินเดือนครูหลงไหลในดนตรีหมอลำผันตัวเข้าสู่แวดวงการเมืองไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกองทัพเลยนอกจากนามสกุลคลังแสงที่หลายๆคน
ค่ะ
<laughs> ชอบล้อบอกว่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะใช่ไหมมีคลังแสงของตัวเองขนาดเจ้าตัวยังไม่เคยนึกฝันว่าชีวิตนี้จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะแต่ด้วยบุคลิกสุภาพใจเย็นมืออ่อนและลีลาร้องรำน่าเอ็นดูจึงสามารถเข้าได้กับทหารทุกกรมกองพลิกชีวิตลูกอีสานสู่ดาวเจิดจรัสเฉิดฉายท่ามกลางเหล่าทัพได้อย่างแนบเนียนค่ะ
มีคลังแสงเป็นของตัวเอง ค่ะถ้าเห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์ของพี่สุทินคลังแสงก็เวลาขึ้นร้องเพลงกับคณะดุริยางค์ของกองทัพนี่แหละเห็นบ่อยๆนะคะไปโชว์ลูกคอเพลงลูกทุ่งคุณผู้ชมคะ
<laughs> ค่ะ
มาดูอีกคนนึงค่ะคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโอ้โหอันนี้ฉายา
โอ้
ทวีสอดไส้
โอ้
ไม่รู้ขนมสอดไส้ตามที่ขึ้นหน้าจอหรือเปล่า
อันนั้นเขาเรียกขนมใส่ไส้หรือเปล่า
อ้าวเหรอแต่อันนี้ชื่อทวีสอดไส้นะคะฉายาเรียกว่ายิ่งกว่านอนมาสำหรับตำแหน่งเจ้ากระทรวงยุติธรรมค่ะเต็งหนึ่งชื่อเดียวไร้คู่แข่งมาตั้งแต่ต้นสะท้อนความไว้วางใจจากนายใหญ่แค่ไหนคงไม่ต้องพูดถึงนะคะแม้จะไม่โดดเด่นในการบริหารราชการช่วง3เดือนแรกโอ้ช่วง3เดือนแรกพี่ทวีต้องลงพื้นที่หลายแห่งเลยค่ะแค่ไปเยี่ยมหน่วยงานราชการก็แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วนะคะ3เดือนแรกไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะประเด็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกหลังเดินทางกลับมารับโทษนะคะถูกส่งเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจทำให้ไม่ต้องนอนคุกแม้แต่คืนเดียวเผือกร้อนก้อนนี้ก็โอ้โหรู้กันอยู่แล้วไปถามทางด้านคุณทวีส่วนใหญ่ท่านก็บอกว่าไปถามราชทัณฑ์เลยยังไม่ได้รับรายงานข้อมูลต่างๆราชทัณฑ์เดี๋ยวออกมาชี้แจงนะคะ
อืม อืม ค่ะ อา อืม เออ โอ้ค่ะ ค่ะ
พอเผือกร้อนนี้ไปถึงมือพี่ทวีมือพองแค่ไหนอันนี้ไม่ต้องถือไม่ต้องสืบเลยค่ะกว่านายทักษิณหรือว่านายใหญ่จะออกจากคุกต้องถูกจ้องถล่มอีกมากแค่ไหนอันนี้ก็ไม่ต้องคาดเดานะคะคาดว่าต้องตอบคำถามนี้อยู่เรื่อยๆค่ะ
อืม โดยเฉพาะวาระที่คุณทักษิณรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเกิน 120 วัน แล้วก็เรื่องของพรบราชทัณฑ์ที่เพิ่งจะออกประกาศออกมา
ค่ะ
ให้รักษาตัวนอกเรือนจำได้ อันนี้โดนหนักเลย แต่คุณทวีก็พยายามอธิบายนะว่าไอ้ระเบียบเนี้ยมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดขึ้น
มันมีมานานแล้วค่ะ
มันมีแนวคิดมาตั้งแต่นู่นปี 60 น่ะ ตอนนั้นน่ะสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก และรัฐมนตรียุติธรรมตอนนั้นก็ไม่ใช่ผมนะ
ค่ะ
ผมเพิ่งจะมาเองอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมคะ คุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ฉายาว่ามาเฟียและเหี่ยใจ
หืม
เหมือนกับชื่อเพลงไหมเนี่ยคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะได้ฉายานี้จากสื่อมวลชนค่ะสื่อมวลชน ให้คำจำกัดความฉายานี้บอกว่าเป็นนักการเมืองชื่อดังแห่งจังหวัดอุทัยธานีมีประวัติโลดโผนภาพจำพัวพันกับวงการนักเลงถูกประทับตรามาเฟียผู้คนยกสถานะให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธมาโดยตลอดพร้อมให้คำจำกัดความตัวเองไว้ว่า ความดีมีพอสมควรความชั่วมีพอประมาณสันดานพอคบได้เนี่ยค่ะขณะเดียวกันหน้าที่การงานในตำแหน่งรัฐมนตรีก็ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญเป็นโต้โผปราบปรามผู้อิทธิพลจนสร้างความฮือฮากันทั้งประเทศแต่ยังไม่ทันได้สร้างผลงานเลยปรากฏว่าลูกเขยของคุณชาดาเนี่ยนะก็ไปสร้างเรื่องถูกเจ้าหน้าที่ของปปป.จับกุมในข้อหาเรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาล2โครงการซึ่งงานนี้เก้าอี้รัฐมนตรีของคุณชาดาก็ร้อนระอุเลยนะคะต้องเปิดแถลงข่าวภายใน
ค่ะ
24 ชั่วโมงแล้วก็สั่งลูกเขยบอกว่าให้ยื่นใบลาออกทันทีไม่ต้องรอการสอบสวน ลั่นบอกว่าเป็นลูกเขยชาดาสปิริตต้องมากกว่าคนอื่น
ค่ะสุดท้ายคุณผู้ชมคะวาทะแห่งปีนะคะมาจากประโยคนี้ผมจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยค่ะจำกันได้ไหมว่าใครเป็นคนพูด
โอ้โห นายกไง
คุณเศรษฐาทวีสินนะคะพูดตอนเข้ารับตำแหน่ง
วันแรกเลยไหม
23 สิงหาคม
วันแรกเลยเนาะ
2566 ค่ะประกาศเอาไว้นะคะหลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกอยู่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะโดยขอทำหน้าที่นายกที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติแต่ทำงานยังไม่ถึง4
ค่ะ
เดือนกลับขอลาพักร้อนพักผ่อนกับครอบครัวเป็นเวลา4 วันนะคะจนชาวโซเชียลเนี่ยอดแซวไม่ได้ค่ะทีนี้ถ้าถามนักข่าวหลายคนที่คุ้นเคยแล้วก็ตามภารกิจนายกเศรษฐานายกนิดก็ต่างรู้ซึ้งเป็นอย่างดีถึงคำว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยค่ะทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าก็ตามที่นายก3 เดือนเหมือน3 ปีทำงานจริงๆหนักจริงๆนะคะให้สัมภาษณ์ทุกที่ที่มีโอกาสถึงไม่เห็นหน้าก็มาทางโซเชียลค่ะค่ำคืนมีก็ไม่ได้พักผ่อนโพสต์ประเด็นร้อนทันใจอย่างกับภูเก็ตแค่ปากซอยนะคะนักข่าวก็พิสูจน์มาแล้วนายกทำได้จริงพร้อมสะท้อนปัญหาหลักของนายกที่มักบอกว่าเป็นคนพูดตรงก็คือการสื่อสารหลายครั้งนำภัยมาสู่ตัวนายกเองนะคะ
ค่ะ อืม
เมื่อขึ้นศักราชใหม่แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
อืม
อันนี้มาจากคำพูดของนายกนิดนายกเศรษฐาทวีสินนะคะเพราะว่าที่ประกาศไว้ตั้งแต่มารับตำแหน่งจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนน่ะถ้าจำกันได้อีกหนึ่งสิ่งที่นายกคืนให้ประชาชนคือไม่รับเงินเดือนเบี้ยประชุมก็ไม่เอานะคะใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อบริจาคใช่ไหม ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่สื่อทำเนียบตั้งฉายาให้กับรัฐบาลแล้วก็บรรดานายกรัฐมนตรีรวมไปถึงรัฐมนตรีด้วยนะก็มีคนไปถามท่านนายกวันนี้เป็นการประชุมครม.พอดี
ค่ะ
ก่อนการประชุมครม.นักข่าวไปถามว่าสื่อเนี่ยตั้งฉายารัฐบาลว่าแกงส้มผลักรวมท่านนายกมองยังไงปรากฏว่าท่านนายกเศรษฐาตอบคำถามสื่ออย่างอารมณ์ดีนะคะบอกว่าได้เห็นฉายาที่สื่อมวลชนตั้งให้แล้วก็ไม่มีอะไรครับเข้าใจว่าทุกปีก็จะมีการตั้งฉายากันแบบนี้นะคะทีนี้หลังจากประชุมครม.เสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งสื่อก็ยังถามอยู่นะว่า สื่อตั้งฉายาให้นายกว่าเซลแมนสแตนชินรู้สึกยังไงนายกตอบยังไงลองไปฟังเสียงค่ะ
ฉายานายกครับก็เข้าใจอยู่ครับว่าทุกคนก็ต้องทุกๆปีก็มีฉายาก็ เป็นเรื่องเป็นสีสันนะครับฉายาคืออะไรนะนายกเซลแมนก็ทราบอยู่แล้วเพราะผมก็ประกาศตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้ว stand ชินนี่เป็นคำควบกล้ำระหว่างไทยกับ ภาษาอังกฤษหรือเปล่า stand-in คุณอธิบายผมฟังให้แปลว่าอะไรผมจะได้ตอบได้ผมเองก็เข้าใจหลวมๆอะ
ก็มีการมองว่า
ถามได้เลยครับไม่เป็นไรครับถามได้เลยครับจะได้ตอบได้ถูกต้องครับ
เป็นลักษณะของการ standby ว่าอาจจะมีคุณเป็นเงาของคุณอุ๊งอิ๊ง
อ๋อโอเคครับครับครับก็วันนี้ผมก็เป็นนายกอยู่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็พยายามตั้งใจจะเอาให้ครบ4 ปีให้ได้นะครับแต่สำคัญมากกว่านั้นไม่ใช่อยู่ให้ครบ4 ปีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stand ชินคือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาคืออันนี้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินมากกว่า นะครับตรงนี้ก็ต้องคอยเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับก็เข้าใจไม่ได้คิดอะไรครับนะครับก็
ฉายาของนะคะ
แกงส้ม
แกงส้มผลัก
ผัก ผมไม่ค่อยคำว่าผลักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาละแกงส้มก็เป็นแกงซึ่งมีรสชาติดีนะครับผมดูว่าเป็นเราก็รวมกันหลายพรรคอยู่แล้วนะครับแล้วก็ รสชาติแกงส้มก็มีทั้ง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใช่ไหมครับผมว่ารัฐมนตรีทุกคนก็ครบเครื่องพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชน ผมมองไปลักษณะนั้นมากกว่านะครับ
มีนัยยะว่าอาจจะแบบว่าถูกพรรคก้าวไกลเราเป็น สีแกงพรรคก้าวไกลตอนช่วงแรกๆ
คำว่าแกงหมายความว่า แกล้งอ๋อ ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยเราก็โหวตให้นะครับตอนที่นั่นเราก็โหวตให้แต่ไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ นะครับแล้วเราก็ไม่สามารถคอยได้9 เดือน10 เดือนตามที่เขาบอกก็ต้องทำหน้าที่กันไปนะครับประเทศคอยไม่ได้ นะครับไม่ได้แกล้งแน่นอนแล้วก็ยืนยันตามที่ผมพูดมาโดยตลอดตั้งแต่ ก่อนเข้ารับตำแหน่งเองก็บอกอยู่แล้วว่าพร้อมสนับสนุนตรงนั้นถ้าเกิดสามารถทำได้
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของนายกนะหลังจากที่ได้ฟังความหมายบางช่วงเนี่ยนายกก็เหมือนแบบผมไม่แน่ใจว่าคำที่คุณหมายความที่คุณตั้งเนี่ยมันแปลว่าอะไรขยายความให้ผมหน่อยสิ
ค่ะ เหมือนชินอะชินไหนอะ
ชินยังไงอ่ะ
เออ
ผมเคยได้ยินแต่ stand-in นะสแตนชินผมไม่เคยได้ยิน
อ่า ใช่ค่ะทีนี้นอกจากตัวนายกคุณผู้ชมคะไปถามรองนายกพี่อ้วนภูมิธรรมกันบ้างค่ะสำหรับรองกองนะคะแล้วก็แกงส้มผลักรวมที่ว่าเจ้าตัวบอกว่าอะไรอ่ะผลักอะไรอ่ะเอาผักแทนได้ไหมไม่เอาผลักนะคะเอาผักเพราะว่าถ้าผักในแกงส้มผักรวมผมชอบกินมันอร่อยมีประโยชน์แต่ผลักอะไม่เอาโอ้แล้วก็ช่วงท้ายบอกว่าโอ้โดนแต่เช้าเลยไปดูวินาทีนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้ใครๆก็ชอบ
ผมว่ารองนายกทุกท่านได้รับความไว้วางใจจากท่านนายก แล้วก็อยู่ที่ว่างานไหนจะเป็นส่วนไหน ในชุดของคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็พรรค เพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำนะครับ แล้วก็มีเสียงมากที่สุด เพราะนั้นมันก็แบ่งไปตามสัดส่วนอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ได้จริงๆท่านนายกตอนให้ก็บอกว่าก็ให้ลองทำไปดูก่อน แล้วก็คิดว่ามีส่วนไหนก็จะจัดสรรให้มัน เหมาะสมมากที่สุดนะครับ ก็คิดว่าก่อนที่อันนี้จะออกนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะแบ่งงานไปให้ทุกๆส่วนอยู่แล้ว จริงๆแกงส้มผักรวมนี่ก็อร่อยนะครับ <laughs> ทานก็ชอบ ผมก็ชอบแกงส้มอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเอาผักหลายๆชนิดมาก็เป็นประโยชน์ต่อบ้าน ต่อตัวเราเอง ก็ได้สะท้อนได้ตรงส่วนหนึ่ง เพราะว่า รัฐบาลนี้เรายอมรับความเป็นจริงว่าเรามาจากรัฐบาลผสมหลายพรรค แต่ว่าแกงส้มผักรวมเนี้ยอาจจะติดมิชลินได้ อ๋อผลักเหรอผลักเหรออ๋อวันนี้ผมต้องเรียนยืนยันว่า เรามาร่วมกันเพราะเราผ่าน สภาพปัญหาที่เป็นวิกฤตของประเทศมาร่วมกัน และเราก็ช่วยกันผลักดันจนตั้งรัฐบาลได้ ก็ถือว่าเราก็ผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆมาด้วยกัน ก็ทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่เรา ไม่มีปัญหานะครับ และอย่างผมเรียนจริงๆว่าจนถึงวันนี้ก็ยังยืนยันอย่างที่ท่านนายกว่า 314 เสียงมั่นคง สื่อเองก็ยังมีปัญหาใช่ไหมฮะไม่ได้พักเลยก็ต้องวิ่งตามท่านนายก มันเหมือนกันนะพวกรัฐมนตรีเราก็ทำงานเต็มที่เพราะนั้น
เนี่ยค่ะช่วงแรกที่พี่อ้วนบอกว่าผมชอบกินเพราะเข้าใจว่าแกงส้มผลักรวมที่นักข่าวไปถามมันคือผักมันคือแกงส้มจริงๆเลยบอกว่าชอบแต่พอนักข่าวบอกว่าไม่ใช่ผักท่านมันคือผลักที่ใช้แรงให้ล้มเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ท่านก็เลยบอกว่าอ้าวเหรออ้าวเหรอแล้วก็บอกว่าโอ้โดนแต่เช้าเลยนะคะ
<laughs> ค่ะไปดูรองนายกอีกหนึ่งท่านนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าปีนี้สื่อมวลชนจะไม่ได้ตั้งฉายาให้กับคุณสมศักดิ์แต่ก็ไปถามในมุมของฉายารัฐบาลว่ามองยังไงที่นักข่าวทำเนียบตั้งฉายารัฐบาลว่าแกงส้มผลักรวม
ค่ะ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกเลยนะคะว่ารัฐบาลนี้ก็มีการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะนายกเศรษฐาเป็นคนที่ทำงานรวดเร็วแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วถ้าจะมองลักษณะการทำงานอย่างรวดเร็วก็ไม่แปลกแต่จะเป็นการตำหนิก็ไม่ถูกส่วนตัวเชื่อว่าการเปิดประเด็นการแก้ปัญหาอย่างหลากหลายเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลมีระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนส่วนการตั้งฉายารัฐบาลว่าแกงส้มผลักรวมถือเป็นเรื่องที่สื่อคิดพูดหวังผลคำตอบดังนั้นสื่อจะต้องมีวิจารณญาณที่ดีเราไปฟังเสียงคุณสมศักดิ์ค่ะ
เสียงคุณสมศักดิ์ไม่มีไม่เป็นไรแต่เสียงคนนี้มีนะคะคุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนนี้อธิบายเป็นคำๆให้กับนักข่าวฟังอีกรอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอแปลความหมายแต่ละคำในแกงส้มผลักรวมว่ายังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ผลัก อ๋อแกงส้มผลักรวม มันมีความหมายแต่ละคำมั้งนะ มันมีความหมายแต่ละคำก็แล้วแต่แปล แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มันเกิดเหมือนเป็นกระบวนการ ใช่ไหมครับ การแกงนี่คือการเอามาปรุง ในความหมายของคนทั่วไปนะ แต่ความหมายคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่ง ผลักเนี่ยคือการ ใช้แรง จะทำให้มันออกไป แต่ว่าสุดท้ายคือรวม แต่สุดท้ายคือรวมนะครับผลสำลิดคือรวมรวมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ
แปลให้แต่ไม่ได้สรุปนะคะว่าสุดท้ายดีไม่ดีค่ะ
ค่ะเอาไปดูอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยฟังดูแล้วฉายามองไปในมุมบวกเลยนะเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สื่อตั้งฉายาให้ว่าพลิกทินสู่ดาวความหมายดีไหมลองไปฟังเสียงเจ้าตัวกันหน่อยดีใจไหมกับชื่อนี้ค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ไอ้เป็นดาวนี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเริ่มชินแล้ว <laughs> ก็มั่นใจว่าจะทำได้นะแต่วันนี้ยังไม่หลงว่าตัวเองเป็นดาวหรอกเอาเป็นว่าเป็นรัฐมนตรีที่ไม่แย่กว่าคนก่อนๆก่อน เอาเท่านั้นแหละเอามาตรฐานไม่ตก มาตรฐานคนก่อนไม่ตกจากเขา ก่อนผมคิดว่าตอนนี้มันก็น่าจะจำแล้วนะเพราะว่าคนก็เริ่มเท่าที่ฟังดูก็สัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่การมีรัฐมนตรีพลเรือนกับรัฐมนตรีที่ไม่ใช่พลเรือนนะ ก็เห็นว่าอุณหภูมิเปลี่ยนไปบรรยากาศเปลี่ยน ถ้าเราทำให้บรรยากาศเปลี่ยน แล้วก็ประชาธิปไตยเดินหน้าได้ แล้วก็ บรรยากาศในการพัฒนาบ้านเมืองได้ผมก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วล่ะ
แม่บิ๊กทินตอบคำถามอารมณ์ดีแล้วค่ะเพราะฉายาในทางบวกนะคะแต่คนที่ฉายาดูความหมายไปในทางลบค่ะก็คือคุณทวีสอดส่อง
อืม เออ อืม ค่ะ อา
ว่าการยุติธรรมกับทวีสอดไส้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงไปฟังค่ะ
ฉายาสื่อเราต้องเคารพ สื่อ ซึ่งแต่ละครั้ง สื่ออาจจะมีมุมมองและมีประสบการณ์ตรงนั้น ครับครับโอเคนะไม่ติดใจไม่ติดใจ
ยืนยันไม่ติดใจไม่ติดใจเข้าใจมุมมองของแต่ละคนค่ะ
อืม ค่ะอีกหนึ่งรัฐมนตรีคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ได้รับฉายาว่ามาเฟียละเหี่ยใจเอ๊ะฟังแล้วมันคุ้นๆนะเหมือนกับเพลงหัวใจละเหี่ยของนักไข่มาริฮวาน่าเลยวันนี้นักข่าวไปถามคุณชาดาบอกโอ้โหผมชอบฟังเพลงนี้มากเลยลองไปฟังกันหน่อยค่ะ
ก็บางครั้งหัวใจละเหี่ยเหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว ผมไม่ใช่นักไข่นะครับสวัสดีครับ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องทำทุกปีใช่ไหมครับทุกรัฐบาลก็ทำก็เป็นเรื่องหยอกล้อกันธรรมดาไม่ถือสาอะไรครับถือว่าสนุกสนานดีนะครับ แต่บังเอิญผมไม่ใช่นักไข่นะครับแต่เพลงนี้เพลงชอบหัวใจละเหี่ย <laughs> บางครั้งหัวใจละเหี่ยเหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียวครับพอแล้วครับสวัสดีครับ
เออ
อารมณ์ดีของจริงนะคะสำหรับ
ค่ะ
มาเฟียละเหี่ยใจเอามาดูอีกหนึ่งคนไม่ได้มีฉายากับเขานะคะเสี่ยหนูคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะมท.1 เจ้าตัวบอกโอ้โหดีแล้วดีแล้วที่ไม่มีฉายาผมนะคะไปฟังกันหน่อยค่ะ
เออ อืม ค่ะ
อ้าว ทำไมนะ ยังไม่ดูเลย ออกมาหมดเลย แล้ว รัฐมนตรีออกยัง เหรอผมชื่ออะไรอ่ะ โอ้ยจริงป่ะโอ้ยดีใจโอเคไปแล้ว
ผมชื่ออะไรนะคะบอกไม่มีโอ้จริงป่ะดีใจนะคะรอดไปค่ะอีกคนนึงคุณผู้ชมคะผู้กองธรรมนัสนะคะอันนี้ก็ไม่ได้มีฉายากับเขาเหมือนกันแต่นักข่าวไปถามฉายารัฐบาลแกงส้มผลักรวมผู้กองคิดยังไงมองยังไงไปฟังคำตอบค่ะ
เออค่ะ อืม ค่ะ
ก็ ไม่มองดีกว่า <laughs> ไม่ทราบครับ แกงส้มอะไรนะฮะ
แกงส้มผักรวมผักให้
รวม
ก้าวไกลออกไปแล้วก็
อ๋อไม่ขอแสดงความคิดเห็นดีกว่าครับ
เอาพรรคเล็กๆมารวมเป็นรัฐบาล
ทำงานดีกว่า
ฮะอะไรนะไม่
อ่ะ
มองไม่ทราบไม่แสดงความคิดเห็นผมไปทำงานดีกว่า
no comment no comment ไม่แสดงความคิดเห็น <laughs> จะดีใจหรือเสียใจดีไม่มีคนตั้งฉายาให้เสี่ยหนูกับร้อยเอกธรรมนัสเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมไม่มีฉายาเหมือนกันนะคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะแต่นักข่าวไปถามฉายารัฐบาลแกงส้มผลักรวมคุณวราวุฒิตอบความหมายแบบยืดยาวเลยนะลองไปฟังเจ้าตัวค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ได้ ช่างสรรหาคำแล้วก็หาความหมายต่างๆนะครับทั้งคำว่าแกงนะครับแล้วก็ส้มแล้วก็ผลักแล้วก็รวมนะครับซึ่งจริงๆว่าในแกงส้มเองก็มันก็มีผักหลายรสชาตินะครับทั้ง เผ็ดหวานทานโทษมีทั้งเผ็ดมีทั้งหวานมีทั้งมันแล้วก็มีทั้งขมบ้างเค็มบ้างแต่ว่ารวมๆกันแล้วก็แกงส้มก็มีประโยชน์กับร่างกายนะครับก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่ให้ฉายากับรัฐบาลซึ่งผมเชื่อว่าช่วง3เดือนกว่าที่ผ่านมานะครับทุกๆกระทรวงก็เร่งทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเหมือนกับที่ทานแกงส้มไปแล้วเป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับเพราะผักเยอะดีนะครับ
ฟังดูเนี่ยทุกคนบอกว่าชอบกินแกงส้มหมดเลยนะแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ยังจะกินแกงส้มอยู่หรือเปล่า <laughs> เออ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบทานแกงส้มแต่ไม่ชอบคำว่าผลักนะคะแต่ชอบทานผักมากกว่าค่ะ
อ่า <laughs>